สวัสดีครับพี่น้องครับเช่นเคยครับอยู่กับพ่อกอใหญ่คือเก่านะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อกอใหญ่สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับโอ้ย ปัญหาและอุปสรรคนะครับที่พี่น้องเกษตรกรสุขุสุคนนะครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันเฮาสุขุสุคนนะครับค่อนข้างประสบปัญหานี้ ทั้งเบิดนะครับ ก็คือปลูกแล้วนะครับ มันบ่ งอกบ่เกิดนะครับผม ก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องเกิด บางแปลงนี่บ่เกิดเลยเด้อครับทั้งแปลงก็บ่เกิดก็มีทั้งแปลงมีอยู่บ่กี่ต้นก็มีนะครับ แต่แปลงนี้มันก็เกิดกระจัดกระจายกันอยู่จังซี่นะครับพี่น้องครับ เนี่ย ก็เลย ถ้าเฮาสิถิ่มนะครับถ้าเฮาสิไถปลูกใหม่เลยก็เนื่องจากว่าปัญหา ของเรื่องของท่อนพันธุ์นะครับผมปีนี้ค่อนข้างหายากแน่หน่อยพี่น้องครับ ก็เลยในเรื่องที่ว่าราคาท่อนพันธุ์มันก็มีราคาสูงนะครับผม เฮาก็เลยเอาเท่าที่มีนะครับ เท่าที่ของเฮามีอยู่ บ่ได้ซื้อหลายนะครับก็เลย ทำการซ่อมครับ ซ่อม เอา บางหม่องที่มันโล่งแห้งเฮาก็เอาเครื่องปลูกมาลากปลูกใหม่ไปเลยนำก็มีนะครับ ฝั่งทั้งพูนครับพี่น้องครับไกลๆพูนมันจะเป็นรากปลูกใหม่เบิดเลยประมาณจักไร่สองไร่ประมาณไร่ปลายๆนะครับ แต่ส่วนมากก็ เฮาก็ซ่อมเอานะครับคือขุดๆนะครับขุดไปตามวางที่มันว่างหลายๆนะครับแล้วเฮาก็ จังเสียบท่อนพันธุ์ลงนะครับ นี่แหละครับก็เฮ็ดจังซี่ไปพี่น้อง เพราะว่าถ้าสิรื้อปลูกใหม่เบิดแปลงก็โอ้ยตอนลงทุนที่แรกก็ปุ๋ยก็หลายนะครับ <laughs> ไร่ละเกือบกระสอบนะครับ แหมมาแต่ไส
มาแต่เก็บเห็ดพ่อละเรื่อง
<laughs> อ่ะ ช่วงนี้นะครับหลังจากที่ฝนตกมาแน่นะครับพี่น้องครับมันก็จะมี เห็ดนะครับออกเห็ดเพาะพี่น้องบ้านพ่อกหญ้าเห็ดเพาะกำลังออกนะครับคนก็ขึ้นภูหาเก็บเห็ดกันหลายนะครับ อ่ะวกเข้ามาเขาเรื่องเก่าครับผม นี่แหละครับ เราก็เลยต้องมาตาม เฮ็ดจังซี่ละ บ่ต้องปลูกใหม่นะครับ บ่ได้ปลูกใหม่ทั้งเบิดก็ซ่อมเอานะครับเพื่อก็ให้ประหยัดต้นทุนลงนะครับแต่ว่าก็เมื่อยแน่พี่น้องเนี่ยขุดหลุมจังซี่ครับ ขุดหลุมแล้ว เราก็ให้ผู้หนึงเสียบไปตามก้นนะครับ ท่อนพันธุ์ก็ตัดเป็นท่อนไว้ใส่กระสอบมานะครับ ผมละว่าแม่นแต่ปลูกใหม่พี่น้องเอ้ย พ่อกอหญ้าว่าแม่นแต่มาปลูกใหม่ ตัดท่อนพันธุ์ไว้อยู่ 35 กระสอบนะครับ พี่น้องครับ มาปลูกอยู่นี่ละ มาซ่อมอยู่แปลง 8 ไร่นี่ เบิดว่าซั่นวะ ปลูกก็บ่ได้ปลูกถี่ดอกพี่น้องครับ ปลูกอยู่ที่ระยะ 60 เซนนะครับ แต่ว่าเบิดนะครับ บ่พออีกต่างหาก ก็เลยหม่องเอารถลากปลูกก็มีนะครับ <laughs> พี่น้องครับ เบิดไปอยู่ประมาณตะกร้ากว่าๆ นะครับ 30-40 มัด ประมาณนี้นะครับ ภาพที่ออกมาก็สิประมาณนี้นะครับ หญ้าก็พอหญ้าพี่น้องเอ้ย คุมหญ้าไว้ก็อยู่แต่ทางเทิงสันร่องนะครับ ส่วนมาก เพราะว่าเฮาก็เน้นๆ แต่ข้างบนนะครับ ตรงที่มีต้นมันนะครับ อยู่ในร่องมัน เฮาก็สิเอารถเหล็กเข้านะครับ รถไถนาเฮานี่แหละ เข้าไปแหวกลงมานะครับ แล้วก็จั่งใส่ปุ๋ย แล้วก็สาดกลบกลับคืนนะครับผม หลังจากนั้นเฮาก็ถ้ามีวัชพืชงอกขึ้นมาอีกนะครับ เฮาก็จั่งมาจัดการแล้วก็แล้วไปเลยนะครับผม หมู่ที่มันเกิดได้มันก็งามอยู่ดอกครับพี่น้องครับ แต่ว่าส่วนมากมันเกิดกระจัดกระจายกันไปนะครับ เป็นหย่อมๆ พี่น้องเห็นบ่ พุ้น เบิดแปลงหนึ่งครับ มันเกิดบ่เต็มนะครับผม มันเกิดบ่เต็มที่ มันเกิดเป็นยุ่มเป็นยุ่มไปนะครับ ถ้าสิแบบถ้าสิลากปลูกเอาใหม่ก็ท่อนพันธุ์ก็น้อยแน่นะครับ แล้วก็บวกกับมันก็คือจั่งมีอยู่นะครับ พี่น้องครับ นี่ถ้าหม่องมันว่างก็จะประมาณนี้นะครับ เฮาก็จั่งมาซ่อมเอา นี่แหละครับ สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรเฮาเผชิญปัญหาอยู่จั่งซี้นะครับ บวกกับราคาต้นทุนแต่ละอย่างสูงขึ้นนะครับ แต่ราคามันกลับลดลงนะครับ ช่วงนี้นะครับ พี่น้องครับ ช่วงหล้าๆ ของช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เดี๋ยวนี้อยู่บ้านพ่อกอหญ้าเหลือบาท 20 นะครับ <laughs> ราคามันหัวมันสดนะครับ 1 บาท 20 สตางค์นะครับ พี่น้องครับ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง ขนมันไปขาย ขุดมันไปขายก็บ่มีแฮงดอกครับ <laughs> รถหนึ่ง 3-4 ตันก็ได้ 3-4 พันครับผม โอ้ แต่เก่าเฮาก็มัน 3 บาทเนาะครับเนาะ มันสุดฮวบลงทีเดียวนะครับผม แต่เก่า 3 บาท แก่ไปรถหนึ่งก็ได้ประมาณจักหมื่นกว่าบาทนะครับ อันนั้นนับเลยครับ 10 รถก็คือได้ 10 หมื่นละพี่น้อง แต่ที่นี่แก่ไป 10 รถก็นั่นละ แต่ <laughs> เที่ยวละ 4,000 เที่ยวละ 4,000 10 รถก็ได้ 40,000 นะครับผม ต่างกันบักหลายๆ ครับผม เอา โอเคครับ คลิปนี้พ่อกอหญ้าสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันครับ สู้ๆ ไปนำกันนี่แหละครับ พี่น้องครับ สำหรับเกษตรกรเฮา บ่มีทางเลือกอื่นละที่สินี่นะครับ เฮาก็เฮ็ดไปนี่แหละครับผม สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับผม พ้อกันคลิปหน้ากับพ่อกอหญ้าคือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ